แนะนำวิธีการถอดแผงประตู TOYOTA SIENTA นะครับ ก็จะมีน็อตอยู่ซ่อนอยู่ตรงนี้นะครับ ฝาตรงด้านนี้นะครับ ก็ใช้ไขควงแบนน้ำงัดด้านหลังตรงนี้นะครับ อันนี้ผมงัดเอาไว้เพื่อ ถ่ายสะดวกครับ จะมีน็อตซ่อนอยู่ด้านหลังนะครับ นี่ก็งัดแผ่นออกมา ส่วนชิ้นตัวนี้ก็ใช้มือครับ ดึงด้านนี้ครับ ดึงขึ้น นะครับ มันจะมีคลิปล็อกนะครับ แล้วก็ชิ้นนี้ ก็หลังจากถอดทุกชิ้นออกมานะครับ ก็จะมีปลั๊กสวิตช์ตรงนี้นะครับ น็อตก็จะมีตัวนี้นะครับ1จุดนะครับ2จุดนะครับ แล้วก็เปิดในนะครับ ก็ขันออกนะครับ ขันจุดนี้ออก ขันจุดนี้ออก ตัวนี้ก็จะมีเขี้ยวล็อกกระจกมองข้างนะครับ ถ้ากดตัวนี้นะครับ มันก็หลุดออก ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นเขี้ยวตัวนี้ครับ งัดตรงนี้ แล้วก็เลื่อนออก เลื่อนออกมันก็จะหลุดออกนะครับ แล้วก็เลาะแผง ดึงได้เลยนะครับ ดึงเลาะจากด้านล่างไล่ไปครับ ไล่ไป นะครับ แล้วก็ยกขึ้นนะครับ จะมีสายเปิดในนะครับ ก็ถอดสายเปิดในออกนะครับ ตัวนี้ แล้วก็ลำโพงนะครับ ลำโพงจะมีเขี้ยวล็อกอยู่ด้านข้างนะครับ คือยกดันออกทั้งลูกเลยก็ได้ครับ ก็หลุดออกครับ ทีนี้เราจะมาประกอบนะครับ หลังจากที่แนะนำการถอดแล้วนะครับ เราจะใส่ลำโพงก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็สายเปิดในสายล็อกด้านในนะครับ ใส่เข้าตามตำแหน่งนะครับ ใส่เข้าล็อกนะครับ แล้วก็เสียบมุมเข้านะครับ ดึงสายไฟออกมานะครับ ตบเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ น็อตนะครับ น็อตตรงช่องเปิดในนะครับ ไขเข้าไปตามปกตินะครับ ถ้าสองมือก็ใช้ไขควงนะครับ <laughs> จะง่ายนะครับ ขันน็อตเข้าตามมุม เดิมนะครับ ขันเข้าไปให้แน่นนะครับ ตัวนี้จะเป็นน็อตยึดตรงตำแหน่งดึงปิดประตูนะครับ ถ้าไม่แน่นมันอาจจะทำให้แผงประตูฉีกได้นะครับ แล้วก็น็อตตรงช่องดึงในนะครับ แล้วก็แผงสวิตช์กระจกไฟฟ้านะครับ เสียบเข้าตามซ็อกเก็ตนะครับ หลังจากเสียบปลั๊กเข้าก็ กด กิ๊บล็อกลงนะครับ ตัวนี้จะมีเขี้ยวนะครับ สไลด์เข้าตรงช่องตรงนี้นะครับ ก่อนนะครับแล้วก็ เล็งนะครับ ตบลง ก็อย่าลืมชิ้นงานตัวนี้นะครับ ปิดน็อต มือเปิดในนะครับ ดันเข้าไปครับ แล้วก็ดึงดูครับว่าไม่หลุดนะ โอเคครับ